สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้องปายมื้อนี้มาพบกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยวเขื่อนเนาะพี่น้องเนาะในระหว่างเดินทางไปก็สิมีพุ่นข้าวสุกเนาะพี่น้องเนาะเขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้วชมวิวไปนำทางเนาะพี่น้องเห็นบ่ภูพุ่นนี่ภูนี่
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเขื่อนฮอดแล้ว เห็นบ่พี่น้องเขื่อน ปาด สวยงามสวยงาม เขื่อนวังเหพี่น้องเขื่อนวังเหบ้านฝั่งแดงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักนะพี่น้องเนาะ วิวธรรมศาสตร์สวยงามพี่น้องเอ้ยลมพัดเย็นบ่อยบ่อย เดี๋ยวไปฮอดที่ไทยเบิ่งอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนาเขื่อนแล้วพี่น้องกันไปซิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย แต่ละคน วิวธรรมศาสตร์ยามแลงป๊าดลมพัดบ่อยๆอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน บ่คน วิววิววิว ลมพัดเย็นเบยเบย จะได้ขึ้นมาล่ะคือวางมือล่ะ หาหอยนำพี่น้องหาหอยพร้อม ใส่เบิ่งในหอยค่ะ โอ้ใหญ่จังเลย นี่มันยังนี่มันตายแต่บ่นี่ เปลือกมันบ่ ธรรมศาสตร์ยามแลง หาปูหาปลาหาหอยกินพี่น้องหมอนั่นหมอนั่นหาปลาหมอน่ะ หมอนี่หาหอย ข่อยก็ยืน ถ่ายกินพี่น้อง <laughs> ถ่ายกินพี่น้อง คนสวยอ่ะเนาะยืนท่ากินแล้วเนาะ ร่มดีเนาะร่มดีขนาด หอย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  ลมดีขนาด ลมแห้งขนาด ยังล่ะคะ ยังล่ะนี่ ยังล่ะพี่น้องหอย หอยใหญ่หอยใหญ่ เอาเอาหอยเนี่ย ต้มหนาคนหาหอย <laughs> มือกล่องก็เห็นคือกันใหญ่หนึ่ง อะไรบอกหอยเด้ค่ะ มันว่าหอยอย่างบ่ มันอยู่แคบนะหอยอันนี้เนาะ
เออเออเออ
ผู้ว่าสำหน่อยพี่น้องเนาะ ว่าสำหน่อยผู้สาวสำหน่อยเด่น หายังวะ งมหอยบ่ งมงมงม
อ้วน
ใช่ไหม
อ้วน
คนคน
อ้วน หาหอยอ้วน
จุดชมวิวนะพี่น้องเนาะจุดชมวิว
พอเมื่อเที่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เมื่อยแล้วก็ว่าคุ้มค่านะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยวิวงามหลายงามแรงไผมีโอกาสก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อเขื่อนวังเหบ้านฝั่งแดงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเห็นบ่พี่น้องฝน ฝนสิมาเด้อฝนฝนสิไล่ดากแล้ว ไปเมื่อก่อนบัดนี้ไผเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย